สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ติดตามยอดวิวป้าถอนบ้านกกกอก กับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้วันที่ สิบสาม พฤษภา ก็มีการทำบุญถึงน้องชมพู่และอีกหลากหลายเรื่องราว ของป้าถอนบ้านกกกอก กับวิถีการดำเนินชีวิต และทำคลิปต่างๆอีกหลายคลิป ที่จะนำเสนอให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี สายป้าถอน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ทำกับข้าวไปวัดเด้อ ยอดวิว เก้าร้อยแปดสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไลค์ คลิปต่อมา เตรียมของไปวัดก่อนเด้อ ยอดวิว สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยหกสิบ ไลค์ คลิปต่อมา มาทำบุญรอบหนึ่งปีชมพู่ ยอดวิว หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสาม ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ไปทำบุญให้น้องชมพู่ ยอดวิว หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมายินดีต้อนรับเด้อ ยอดวิว หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด ยอดวิว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยหกสิบเก้า ไลค์ คลิปต่อมาวิถีบ้านๆ ซ้อนหวก ยอดวิว หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ไลค์ คลิปต่อมา เมนูวันนี้ค่ะ ยอดวิว แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพัน ไลค์ คลิปต่อมา ดีใจใครมา ยอดวิว สามพันหกร้อยหนึ่ง ครั้ง ยอดไลค์ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไลค์ คลิปต่อมา หาอยู่หากินแบบบ้านๆเด้อ ยอดวิว แปดร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ไลค์ คลิปต่อมา สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ยอดวิว สี่ร้อยสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ แปดสิบเก้า ไลค์ คลิปต่อมา มาแพ็คหน่อไม้เด้อค่ะ ยอดวิว สามพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยยี่สิบเอ็ด ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดช่องป้าถอนบ้านกกกอกกันบ้างครับ อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกกอก มีจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด ห้าล้านหกแสนสี่หมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย สองพันสามร้อยห้าสิบ ครั้ง จากการติดตาม ยอดวิวครั้งล่าสุด สำหรับข้อมูลเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานั้น จำนวนสมาชิก ผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกกอกมีจำนวน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย คน และในวันที่ สิบสาม นี้ เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คน ก็เพิ่มขึ้นมาอีก สองร้อย คนนะครับสำหรับผู้ติดตาม ส่วนจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมา จำนวนผู้เข้าชม ห้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น ครั้ง สำหรับวันนี้ จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด ห้าล้านหกแสนสี่หมื่น ครั้ง ก็มีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น แสดงให้เห็นถึง เพื่อนสมาชิก เอฟ ซี และผู้เข้าชมที่สนใจช่องป้าถอนบ้านกกกอก ได้เข้ามาติดตาม และเข้าชมคลิปช่องป้าถอนบ้านกกกอก มีจำนวนมากครั้งยิ่งขึ้น ข้อมูลสถิติเหล่านี้ทำให้เห็นว่าค่าการประเมินของช่อง YouTube โดยภาพรวมแล้ว ช่องป้าถอนบ้านกกกอกก็มีความเจริญก้าวหน้าอยู่ในระดับค่อนข้างดี ในภาพรวมวันนี้ จำนวนผู้ติดตามทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คน รายได้ของการประเมินต่อเดือน สามหมื่นห้าพันเก้าสิบเจ็ด บาท รายได้ของแต่ละวิดีโอโดยประมาณ สี่ร้อยสิบสี่ บาท สำหรับรายได้นี้เป็นค่าการประเมินของ YouTube ส่วนรายได้จริงๆจะได้เท่าไหร่นั้น ต้องสอบถามป้าถอนบ้านกกกอกกันเองครับ ทั้งนี้รายได้จะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับโฆษณาเป็นส่วนใหญ่ หากเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ป้าถอน และผู้ชมที่สนใจช่องป้าถอนบ้านกกกอกต้องการส่งกำลังใจและเป็นแรงใจให้ป้าถอน ในการรับชมโฆษณาจนจบนั้น จะทำให้รายได้สูงขึ้น สำหรับการชมโฆษณานั้น ก็ถือว่าเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ได้สนับสนุนส่งเสริมให้ช่องป้าถอนบ้านกกกอกมีรายได้เพิ่มขึ้น ถือเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิป ของป้าถอนบ้านกกกอกและการรับชมโฆษณา ให้กับยูทูบเบอร์นั้นไม่ว่าช่องใดๆล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจสำหรับการนำเสนอเรื่องราวต่างๆให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกๆท่าน ได้รับชม สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ